ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าได้ขุดดิน ขุดแล้วเจอทองนะคะ ความฝันก็คือฝันว่าขุดดินลงไปแล้วเจอทองนะคะ ใครที่ฝันแบบนี้อยากรู้ความหมายว่าจะดีหรือไม่ดี วันนี้นะคะ นราวดีมีเรื่องเล่า มีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคนฝันถ้าเกิดพูดอะไรทำอะไรช่วงนี้ก็พยายามคิดให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าคนอื่นที่ฟังคนอื่นที่คุยกับเราอยู่เขาจะเข้าใจไปอีกทิศทางหนึ่งอาจทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีนักนะคะสำหรับคุณโดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวก็จะมีการเข้าใจผิด คนในครอบครัวโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่นะคะ จะมองคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องความรักด้วยสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะห่างเหินกันหน่อยนะคะ พยายามหาเวลามาดูแลกัน หาเวลามาเติมเต็มความรักให้กันนะคะ อย่าให้ขาด เพราะว่าคนรักของคุณอาจจะรู้สึกห่างเหิน ทำให้น้อยอกน้อยใจได้ ส่วนคนที่โสดอยู่ช่วงนี้เขาบอกจะมีคนจะเป็นพ่อบุญทุ่ม ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะออกสายเปย์หน่อยนะคะ เข้ามาจีบ อันนี้ก็ให้ดูดีๆด้วยช่วงนี้ความสัมพันธ์สำหรับคนที่เข้ามาจีบช่วงนี้ยังถือว่าไม่ใช่คู่แท้นะคะ เพราะว่าฝันแบบนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เจอเนื้อคู่จริงๆส่วนใครที่แอบชอบใครอยู่ช่วงนี้คนที่คุณแอบชอบเขาอยู่เขาก็จะรู้แล้วแหละว่าคุณแอบชอบเขา โอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปนะคะ ช่วงนี้เดินหน้าจีบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ส่วนเรื่องการงานการเงินบ้างคุณจะได้ลาภจากการทำงาน คุณจะได้ลาภจากการเดินทาง การเดินทางนำโชค ค้าขายก็นำโชคนะคะ ใครที่ลงทุนช่วงนี้ ถือว่าโอกาสที่คุณจะบวกกำไร โอกาสที่คุณจะปั้นเป็นกำไรขึ้นมานั้นมีมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดใครลงทุนทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้คุณทำเอง คุณจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เสียเปรียบหน่อยนึง แต่โอกาสที่ได้กำไรก็มีนะคะ สรุปโดยรวมสำหรับท่านที่ลงทุนทำธุรกิจคุณจะเหนื่อยกว่าคู่ลงทุนของคุณ แต่ผลตอบแทนก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าเกิดรับได้ ส่วนความฝันนี้เขาบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ สำหรับสายที่ชอบเสี่ยงโชค โอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นั้นก็มีมากพอสมควรนะคะ 50-50 ยิ่งขุดเจอเท่าไหร่มากเท่าไหร่ ก็โอกาสโชคลาภมีมามากเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ ตัวเลขนำโชคที่ว่าขุดลงไปแล้วเจอทองเจอสมบัตินะคะ ก็คือเลข 9 เลข 8 แล้วก็เลข 6 นะคะ เลข 9 เลข 8 แล้วก็เลข 6 ตัวเลขเด่นนั่นก็คือเลข 9 เลยนะคะ แต่ตัวเลขหลัก 3 ตัวสามารถเอาไปจับคู่หรือเอาตัวเลขไหนที่คุณชอบก็ได้นะคะ ใส่กับเลข 9 ก็คือเลข 9 เลข 8 แล้วก็เลข 6 นะคะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีกับความฝันนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ